สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์แกลงระยองเพิ่นโทรมาหาเก่ามาเชียร์ครับผมครับพอดีเก่ามาเชียร์ก็เลย อ่า บันทึกเสียงอาจารย์ไว้เด้อครับผมครับคุยกันนอกรอบครับพี่น้องเนาะเกี่ยวกับตัวเลขเด้อครับผมครับเพิ่นก็ อ่า เบิ่งในคอมเมนต์ครับพี่น้องเนาะเบิ่งในคอมเมนต์เพิ่นว่า อ่ามื้อนั้นเพิ่นให้เลข บ่ครบครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทวงมาครับผม ก็คือ อ่าที่ลงคลิปไปได้อครับผมนี่ ลงคลิปไป จะมีมาครบบนครับพี่น้องเนาะ เด่นบนบ่มีครับผมเพิ่นบ่ได้ให้ ครับเพิ่นลืมให้แล้วก็ เลขดับตัวนี้กับบ่ได้ให้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะมาให้ในคลิปนี้นะครับผม ดับแต้มสามตัวบนนี่ครับผม เพิ่นก็บ่ได้ให้ เดี๋ยวในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะไปฟังนำกันว่าเลขเด่นบน สามตัวนี่ของเพิ่นเป็นตัวใดแน่ได้อครับผมเพราะว่าเดินดีมากครับพี่น้องเข้าดีมากครับนี่คือของเก่าเข้าทุกงวดได้อครับผมนี่เลขเด่นบนเพิ่น ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพร้อมกับ เลขดับแต้มสามตัวบนนำ ครับในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมีเสียงสัมภาษณ์กับอาจารย์ อ่าบางช่วงบางตอนได้ครับผมครับบางช่วงบางตอนครับพอดีอาจารย์เพิ่นโทรมาครับพี่น้องเนาะก็มาแชร์ก็เลยบันทึกไว้ครับผม เอาเดี๋ยวไปฟังนำกันครับพี่น้องครับผม
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ กามาเชียร์แฟน เอฟ ซี ทำไมไม่ลงเลยดับสามตะบนด้วยเล็กเด่นด้วยเขาบอก
เลขดับสามตัวบน
ครับเดี๋ยวเพิ่มได้ได้ไหมกามาเชียร์
โอ้อาจารย์ไม่ได้บอกเนาะ
คือมันให้บอกไม่ได้บอกอ่านเจอโอ้โหทำไมไม่ลงเขาบอก
อืม
ได้ไหมฮะในกามาเชียร์
ได้ได้อาจารย์เดี๋ยว
ไอ้คำบนนั่นไอ้ที่ไม่มาสามตะบนก็ได้ตัวเดิมศูนย์กับหกกามาเชียร์
ศูนย์กับหกเขาตัวเดิมครับผม
ครับ ครับและเลขเลขบนในสามตัวบนก็สี่ห้าแปดครับ เด่นบนอ่ะ
ห้าแปด
โอ้ยเยอะมากผมอ่านนะครับแม่กามาเชียร์
ครับ
ปลื้มมากกามาเชียร์ไอไอ เอฟ ซี ชื่นชมโอ้ผมปลื้มมาก เรื่องไอไอไออายุมากขึ้นเขาว่าไม่เชื่อ
ครับ
ผมไม่ปิดบังครับกามาเชียร์อายุอะเรื่องจริง
ครับผม
เขาไม่เชื่อก็บอก ตามเสียงเขาไม่น่าถึงหกสิบก็บอก
อืม
ว่างั้นนะฮะผมอ่านเจอหลายเยอะมากครับกามาเชียร์
ก็ยังว่าอาจารย์เสียงเหมือนอายุไม่เยอะครับ
<laughs> เออกามาเชียร์เพิ่มเติมไอ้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 สามตัวบนสองชุดนะได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับอาจารย์ผม
สี่สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
แล้วก็ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
สับสนไหมในไอ้กามาเชียร์ มีคนขอไอ้แต้มรวมสามตำบลด้วยสามตำบลด้วยงวเนี่ย
ไม่เป็นไรอาจารย์ แต้มรวม
ให้แต้มสามตัวบนด้วยแต้มสองแต้มเจ็ดแต้มแปดรวมสามตัวบนกามาเชียร์
ผมอันนี้แต้มเกิด
ค่ะอันนี้แต้มเกิดสับสนไหมเนี่ย
ไม่หรอกครับผม
แล้วลงเพิ่มเติมได้ไหมฮะกามาเชียร์
ได้ได้อาจารย์ครับผม
เขาขอเยอะมากทำไมไม่ลงเล็กเด่นบนเขาบอกบางคนเรียกพ่อผมไม่ว่ากามาเชียร์
ครับเรียกเรียกพ่อแล้วตอนนี้เรียกพ่อแล้ว
แล้วเอออันนี้ไม่ว่าอาจจะรุ่นลูกแน่นอนคือดีใจเรียกเรียกพ่อที่ผมไม่ว่าครับกามาเชียร์
ครับ ครับ ครับ
แล้วไอ้ทว่าทำไมไม่ลงไอ้เลข เด่นเนี่ยดับไปไม่มากสามตะบนอ่ะผมมันลืมลงไปกามาเชียร์
ตัวเดิมเนาะอาจารย์
ครับศูนย์กับหกตัวเดิม
ครับ
แล้วกามาเชียร์คนนั้นก็ต่อมาแล้วก็จับให้ชุดเดียวอ่ะไอ้สองห้าสามผมดับหมดเลยกามาเชียร์
อืม
เขาพิมพ์มาบอกผมอ่านเจอแล้วเขาว่าจับให้ชุดเดียวสองห้าสามไอ้ในหกตัวมาสามตัว
ครับ
ผมว่าไม่น่าใช่ไอ้สองห้าสามกามาเชียร์ เพราะผมนะ
โอ้อาจารย์ดับ
ผมดับหมดเลยเนี่ยไอ้สองไอ้ไอ้สองห้าสามมันดับคู่ดับศูนย์นะไม่น่าใช่สักรวมแล้วสามตะบนน่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ให้แต้มสามตัวมาแล้วแล้วก็ไปจับกัน
ครับเนี่ยเนี่ยผมจับให้ไปไอ้แต้มผมนะแต้มแต่กามาเชียร์ครับถ้าแต้มเจ็ดน่ะสี่ห้าแปดนะครับกามาเชียร์
โอ้ ครับผม
แต่ถ้าแต้มแปดเนี่ยก็ห้าห้าแปดกามาเชียร์
ครับ
ไอ้อย่างห้าแปดเก้านั่นก็แต้มสองครับกามาเชียร์ อันนี้ให้ไปแล้วอันนี้ให้ไปแล้วห้าแปดเก้าอ่ะ
ครับ
ครับวันนี้แต้มรวมสามตะบนคือสองเจ็ดแปดกับกามาเชียร์
ครับผม
อันนี้เขาขอเยอะเหมือนกันนะกามาเชียร์ผมลืมบอกไป
ได้อาจารย์
ไม่กามาเชียร์เดี๋ยวบอกไปเยอะเดี๋ยว เอฟ ซี สับสนนะ
ครับ
แล้วอย่างบางบางท่านน่ะเขาบอกว่าไหนบอกว่าไม่มาด้วยกันสามตัว ห้าห้าห้าแปดเก้าห้าไม่ได้ไงเขาบอก ผมว่าเอ๊ะคนนี้อาจจะไม่เข้าใจกามาเชียร์
ครับ
ยังไงสองตัวมาได้
สองตัวมาได้ครับผม
ครับแต่มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งตอบแทนนะเมย์ผมพูดปลื้มมา เอฟ ซี คนนี้ตอบแทนอ่ะคุณอ่านเข้าใจด้วยก็บอก
ครับ
ครับผมก็ปลื้มมากนะครับกามาเชียร์เรื่องอายุเรื่องไอ เรื่อง เสียงอันเนี้ย
ครับผมใช่ใช่
ผมปลื้มมากครับ
เสียง
เขาพูดดีมากผมขอบคุณ
มันแก่อยู่
เอฟ ซี ทุกท่านนะผมมีดีๆผมบอกหมดนะไม่เปิดเผยครับ
ครับผม
ถ้ายังไอ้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 ห้าตัวข้างล่างกามาเชียร์เนี่ยผมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับไอ้ข้อมูลนี้ถ้าออกปุ๊บเออ แต่คุณนำเชียร์เนี่ยอยากไอ้กามาเชียร์อยากได้เนี่ยเพราะว่าผมได้เลยไอ้ห้าตัวไม่มาไอ้สองตัวล่างฮะ
อ๋อครับผม
ผมไม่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 หวงให้เลย
ครับ
อย่างอย่างงวดนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามากามาเชียร์ไอ้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเพราะว่านายเอาอยู่
ครับผม
แต่ยืนยันว่า เก้าห้าแล้วผมรักมากกามาเชียร์โอ้เมื่อคืนฝันแปลกมากกามาเชียร์
ครับ
ฝันโอ้ยเขาจัดงานยิ่งใหญ่มากเจอที่ <laughs> คล้ายงานศพโอ้ฝันแปลกๆเมื่อคืนกามาเชียร์
เสียงเสียงเลขไหมอาจารย์
คนเยอะมากเลย นะ
ได้เสียงเลขไหมครับ
เสียงเลขก็เรียกเลขนี้ได้ห้าแปดเก้าเลย
อ๋อ
ผมเอามาแล้วไอ้สองใบกามาเชียร์
ครับ
ก็กามาเชียร์ที่แกลงไอ้เก้าห้าหมดแล้วครับ โอ้โหขายดีมากหรือออกคลิปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกามาเชียร์
<laughs>
หมดแล้วนะนี่ที่แกลงไม่มีนะเก้าห้าผมไม่ได้ไอ้แปดเก้าไอ้สองใบเองนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหขายดีมากกามาเชียร์เก้าห้าเก้าไม่มีตลาดสามย่านอ่ะ
โอ้ ครับ
หมดโอ้โห นี่เอาเอาเอาอัดคลิปไหมครับเนี่ยเนี่ย
อัดคลิปอยู่อาจารย์
โอ้ย <laughs> ตายเลยง่ายๆเขานี่ก็เสียงหลังไม้นะเนี่ย
อ๋อจะต้องเอาไปลงเป็นเพิ่มเติมเลขของอาจารย์
โอ้อันนี้จะลงเพิ่มเติมได้นะกามาเชียร์
ครับผม
ไอ เอฟ ซี เลยต้องการเยอะมากเลยเขาบอกทำไมไม่ลงไอไอเด่นสามตัวบนเด่นบนน่ะ
ครับ
แล้วก็ไอเลขดับสามหลักอ่ะไม่มีผมก็ลืมบอกไปกามาเชียร์คลิปที่แล้วอ่ะ
ครับ
ศูนย์กับหกอ่ะผมลืมบอกไป <laughs> จำได้นะครับก้าวเชียร์เด่นบนวันนี้มันได้สี่ห้าแปดฮะเด่นบนอ่ะ
สี่ห้าแปดครับผมก็มีให้เห็น
ครับเด่นบนผมจับคู่มีมีชุดมีสี่สี่ห้าแปดด้วยฮะ
ครับผม
ถ้าถ้าสี่ห้าแปดแต้มเจ็ดก้าวมาเชียร์
ไม่แน่นะอาจารย์นะครับ
แต่ แต่ถ้าถ้าแต้มแปดก็คือห้าห้าแปดก้าวมาเชียร์
ครับผม
แต่ถ้าแต้มสองก็คือห้าแปดเก้าครับกามาเชียร์ แค่นี้ครับ
ครับ ครับ
ครับเออไอไอไอ
ครับขอบพระคุณด้วยอาจารย์ ครับ
กามาเชียร์ เห็นรูปไอไอพ่อฝันแม่นน่ะออกมาผมปีหนึ่งนั่นน่ะ
<laughs>
สูงกว่ากามาเชียร์เลยแต่เตี้ยกว่าเนี่ย
สูงกว่าครับผม
โอ้ยสูงร้อยหกสิบกว่าเนาะสูงกว่าผมเหมือนกัน
ครับผม
ผมนั่นก็อายุมากนั่นน่ะตามเสียงกามาเชียร์
อืม
ผมอ่านเกมนั่นอายุเจ็ดสิบกว่านั่นน่ะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้อ่านเกมผิดเลยกามาเชียร์เห็นรูปเมื่อวานนะผมดูภาพแล้วอะ
เหมือนเหมือนเอฟ ซี ฟังเสียงอาจารย์นะครับผม
อืมผมเห็นเสียงไอ้ฟอฟันแม่นเนี่ยผมคิดน่าจะอายุเจ็ดสิบกว่านั่นน่ะ
อ่านผิด ครับ
พอบอกอายุออกมาผมปีหนึ่งนั่นน่ะ
ใช่เลย
โอ้ผมเกิดศูนย์หก
ครับ
พ่อเกิดไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะอ่อนผมแก่มาปีหนึ่ง
อ๋อครับ
พอเห็นภาพแล้วมาครับผมดูภาพแล้วโอ้โห
ครับผม
โอ้โหเนาะผมคิดในใจตามเสียงอะผมว่าไม่น่าอยู่หลักหลัก
ผมว่า
แต่หลักเจ็ดนั่นน่ะไอ้ผมน่ะเออครับเชียร์ผมทราบข่าวแล้ว
เด็ก ใช่
เอฟ ซี พี่มาบอกว่าอาจารย์ชายแดนน่ะอยู่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับเชียร์
อ๋อ
อยู่อำเภอภูสิงห์ครับอำเภอภูสิงห์
ครับ
เขาอยู่อำเภอภูสิงห์แล้วก็ติดติดอำเภอขุนหาญเหมือนกันนะภูสิงห์อ่ะต่างอำเภอใหม่
ครับ
ครับแค่นี้นะครับ
ครับอาจารย์ขอบพระคุณนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับนี่แหละ
สวัสดีครับ
ครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมเลขของอาจารย์แกลงระยองชุด อ่าสรุปก็ว่าได้ครับผมที่ว่าบ่ทันได้ลงคลิป อ่าเพิ่มเติมครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลข อ่าแต้มดับ สามตัวบนเลขเด่นบนสองสามตัวครับเพิ่นก็ยังเพิ่มเติมเลข แต้มเกิดพร้อมได้ครับผมสามตัวบนได้ไปเบิ่งนำกันในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมมาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมโค้งสุดท้ายอาจารย์แกลงระยองที่ฟังในคลิปเมื่อกี้นะครับผมครับ ตัวเด่นบนของเพิ่นคือสี่ ห้า แปดเด้อครับพี่น้องงวดนี้ได้ สี่ได้ห้าได้แปดครับผม สามตัวบน ห้า แปด เก้า สี่ ห้า แปด ห้า ห้า แปดได้ครับผมเพิ่มเพิ่มเติมมา ครับสองคู่สี่ ห้า แปดและห้า ห้า แปด แต้มดับสามตัวบนครับผมผลรวมแต้ม ดับสามตัวบนครับผมคือศูนย์กับหกตัวเก่า เพิ่นมีแต้มเกิดให้เด้อครับพี่น้องแต้มร่วมเกิดครับผม ร่วมให้ได้สองได้เจ็ดได้แปดครับพี่น้องเนาะเป็นเลขแต้มเกิดบนเด้อครับพี่น้องเอาลองไปพิจารณาเบิ่งอันนี้เป็นชุดแดงที่เขามาเชียร์ลงไปครับผมเลขไม่มาด้วยกันล่างนี่ครับพี่น้องเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ก็เอาอยู่ครับผม แล้วก็เลขเด่นบนของเพิ่นครับผมที่ในโค้งสุดท้ายนี่ก็เขาดีมากครับพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเลข ของอาจารย์แกลงระยองที่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าขอมาได้ครับผมที่อาจารย์ให้บ่หมดครับพี่น้องเนาะ มาสรุปในคลิปนี้แล้วครับผม ครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน สิบหกพฤษภาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ